สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันนะคะ ทุกคนก็วันนี้เรามา อ่า ตามติดเจ้าสมบูรณ์พัฒนานะคะ ทุกคนเนื่องจากเกี่ยวของตัวเองนะคะ วันนี้เราก็พาเจ๊น้อยมาด้วยนะคะ ดูนะคะ มาดูรถเกี่ยว อยากดูรถเกี่ยวอ่ะสัตว์ก็พามาดูรถเกี่ยวนะคะ อันนี้ก็เหลือนานี้แล้วก็นาข้างบนเหลืออีกสองนานะคะ แล้วก็ไปอยู่ฝั่งโน้นอีกนะคะพ่อนกอะไรตอนนี้ก็เกี่ยวให้รถเกี่ยวมันลงก่อนนะคะ ทุกคน อันนี้ก็ถือว่าขึ้นคันนาแบบสูงมากเลยนะคะ ทุกคนก็เป็นคันนาใหญ่แล้วมันก็สูงด้วยเนาะนะคะ ก็เกี่ยวหน้าก่อนนะคะ คนเก็บก็จะเป็นพ่อกับพี่ชาตินะคะ แต่ว่าเห็นเห็นว่าเจโบจะมาช่วยเก็บอยู่นะคะ ทุกคนน่าจะกำลังกินข้าวอยู่นะคะ ก็สาวนุ่นก็รอเทข้าวอยู่บนรถนะคะ เมื่อกี้ก็แค่ตรงนี้ก็เราก็จะเรียกว่านาปลายนะคะ ทุกคน นาปลายก็เหลือสองนาเนาะแล้วก็ไปนาข้างบนกันต่อนะคะ แล้วก็เสียนกเสร็จตรงนี้ก็จะวิ่งไปช่วยเสียเน็กฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งแถวๆกันตรวจนะคะ วันนี้ก็เอานาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังจะลงเกี่ยวนะคะ เห็นพ่อบอกว่านานี้พ่อจะขายนะคะพ่อจะขายทั้งหมดเนาะแล้วก็ตากน่าจะตากฝั่งนา นายายงานะคะ ทุกคน <laughs> ดูพิชาติ เอาโกยมาแล้วโกยเข้านาเราคืนแล้ว ฟางสวยอยู่นะ ฟางสวยมากเลย เอาไปให้วัว เดี๋ยวจะลาก ลากแล้วเข็นเอาไปให้วัวนะคะทุกคน ฟางสวยมาก เดี๋ยวให้เขาเกี่ยวเสร็จก่อน จวดไปฝั่งนู้นแล้วนะคะ ก็เมื่อคืน เมื่อคืนเนาะเกี่ยวเสร็จ เกี่ยวไม่เสร็จนะคะ ทุกคน เมื่อคืนก็เกี่ยวถึงนานี้นะคะ แล้วก็มาเก็บต่อนะคะ ทุกคน เพราะว่า เมื่อคืนมันไม่มีลมเลยนะคะ ทุกคนที่นันถ่ายคลิปไปเนาะ แล้วน้ำค้างมันเริ่มตกมานะคะ มันไม่มีลมจาก ก็คืนที่เราเกี่ยว เกี่ยวถึงตีสามนั่นน่ะ เออ มันมีลมนะคะ คืนนั้นก็คือถ้ามันมีลมเราก็จะดันต่อนะคะ เพราะว่า มันไม่มีน้ำค้างเนาะ ถ้าว่ามันมีลมเนาะ ข้าวมันก็จะแห้ง แล้วทีนี้เมื่อคืนนั้นไม่มีลมนะคะ ทุกคนก็เลยพ่อบอก พ่อบอกสั่งหยุดก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำค้างก็เริ่มตกเนาะ ก็อะไรค่ะทุกคน แล้วนี่ก็เกี่ยวไปถึงฝั่งนู้นแล้วนะคะ โอ้ ร้อนอยู่ดิ ก็ถือว่าบรรยากาศดีนะคะ มีแดดมีอะไรเนาะ ไม่ครึ้มไม่อะไรนะคะ ก็เห็นเขาบอกว่า วันนี้จะเป็นวันที่พายุเข้าใช่ไหม แต่ว่าก็คือตื่นเช้ามาแดดออกตั้งแต่หกโมงนะคะ ทุกคนก็มัน มันน่าจะไปแล้วแหละ <laughs> ไม่เข้าก็ดีนะคะ ทุกคนวันนี้ตากข้าวนะคะ ก็พ่อซื้อข้าวพันธุ์มาเนาะ เราก็จะไปตากข้าวนะคะ ก็เดี๋ยวสักพักเราก็จะไปช่วยแม่โกยข้าวนะคะ ทุกคนไม่แน่ใจนะคะ ว่าแม่ตากตรงไหนเนาะ ก็เดี๋ยวเราจะขี่รถไปดูก่อนนะคะ ก็ถ้าโกยข้าวโกยอะไรเสร็จเนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาเอาฟางตรงนี้นะคะ เพราะว่าฟางมันสวยอยู่นะทุกคน เดี๋ยวขโมยซาเล้งพี่นายมาเอาฟางดีกว่า ขี่รถเข็นมันยากไหมทุกคน ก็ขี่ซาเล้งอะง่าย ก็ถ้าแม่บอกว่าแม่แม่ไม่รู้จะขี่ซาเล้งแม่ก็จะบอกว่าลากรถเข็นมันง่าย <laughs> สำหรับนันซาเล้งง่ายสุดนะคะก็ขับมาเนาะตามทางแล้วก็ ยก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 ใส่นะคะ
แม่จะเจอตัวนู้น
เออรถเกี่ยวเกี่ยวตรงนู้นเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็มาตรงนี้แหละมันไปเกี่ยวตรงนู้นก่อน เดี๋ยวมันก็มาตรงนี้นั่นแหละ โอ้เดี๋ยวมันก็มาตรงนี้นั่นแหละ <laughs> น่าน่าน่ามาแล้วมันมาแล้วเห็นไหม ไอติมเห็นไหมมันมาแล้วมันมาแล้ว นู้มันอยู่ที่นู่นมันยังมาไม่ถึง ขึ้นหลังอ่ะเจ้าตูดตะ เจ้าตูดตะ ช่างนะคะทุกคนตั้งแต่ได้ตู้แอร์มานี่ก็ใส่แต่กางเกงขาสั้นอยู่ในตู้แอร์เด้อใส่แต่กางเกงขาสั้นขับรถเกี่ยว จ้า ก็โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเราจะขอตัวไปช่วยแม่ตากข้าวกันก่อนนะคะทุกคนก็เดี๋ยวเรามา เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบายวันนี้ก็พามาดูเจ้าสมบูรณ์สักนิดนะคะ แป๊บๆ เกี่ยวว่าเนาะ